นิ่มน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ วันนี้จะมาป้อนออเดอร์ของแม่ใจเมื่อคืนนะคะ คะแนนเข้าหลังบ้านนะคะจำนวน สามร้อย คะแนนนะคะ นี่นะคะแม่ดูแม่ใจนะคะ นี่นะคะหกตะกร้านะคะ นี่นะคะ มีอ้อย มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ และก็มันแก้วนะคะ ทั้งหมดหกตะกร้าครบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องควานจะให้พ่อควานมนนะคะ ป้อนเลยนะคะ ใส่ตะกร้าเลยนะคะ น้องนุ่มนิ่มของเรารอกินแล้วนะคะ มาเทเลยค่ะ น้องนิ่มนะคะ รู้งานนะคะ แม่ นั่น ว่าแล้ว ขอบคุณค่าทันทีเลยนะคะ เห็นของกินอร่อยๆนะคะ นี่นะคะ สาวสวยของเราได้กินแล้วนะคะ ของโปรดเขาเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มันแก้วแล้วก็อ้อยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนะคะแม่ อยู่ทุ่งนาคือเก่านะคะ แม่ใจค่ะ ขอขอบพระคุณแม่ใจหลายๆเด้อค่ะ ที่เมตตาเติมคะแนนให้น้องนุ่มนิ่มเมื่อคืนนะคะ มือแรกแหกมานนะคะ ว่าแต่สิบ่มีคนเบิงนะคะ สุดท้ายก็มีแม่ใจมาเปิดออเดอร์ให้นะคะ จึงสิช้าแน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ใจนะคะ ที่อยู่ฮ่องกงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เดินทางไปที่ทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย บารมีช้างใหญ่คุ้มครอง พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ นี่นะคะ สาวสวยของเรากินอย่างใจเย็นนะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เทสนางงามเหมือนเดิมนะคะ ช้าๆ slowly นะคะ ไม่ตะกละนะคะ กินแบบผู้ดีนะคะ เดี๋ยวตอนค่ำๆน้องควานจะเปิดไลฟ์เหมือนเดิมนะคะ ที่ช่องพังนุ่มนิ่มนะคะ YouTube นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ แม่ๆท่านไหนที่อยากจะสมทบทุนนะคะ คะแนนสร้างโรงนอนให้น้องนุ่มนิ่มนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ เวลาหนึ่งหนึ่งทุ่มเราเจอกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ที่เดิมที่หลังบ้านนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เมื่อคืนมาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องขวัญไปหาหมอนะคะ มันค่ำนะคะ ก็เลยเปิดไลฟ์ค่ำๆแต่วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ จะลองไลฟ์ตั้งแต่หัวค่ำดูนะคะ แวะเข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ หกตะกร้าใช้เวลากินนานนะคะ ยังเหลือเยอะไหมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ แม่ด้วงแม่เงินนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ เมื่อคืนช่องของน้องควานเกือบหลับนะคะ ก็ยังโชคดีนะคะ ที่มีแม่ด้วงแม่หินแม่เงินนะคะ แม่ใจนะคะเข้ามานะคะสี่ท่านนะคะ นึกว่าจะไม่มีคนดูซะแล้วนะคะ รอบแรกนี่เงียบเลยนะคะ ไม่มีใครเลยนะคะ น้องขวัญก็เลยลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็มารอบสองนะคะ ช่วงดึกๆนะคะ วันนี้มาทักทายเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ กับนุ่มนิ่มด้วยนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะคะ น้องขวัญชื่อแอนนะคะ เรียกน้องแอนก็ได้นะคะ โอ้ยลมพัดเย็นดีนะคะ เป็นตามานอนทงอยู่เด้ค่ะนี่ อากาศเย็นกว่าอยู่ในบ้านนะคะ แม่ ในทงก็มีต้นไม้นะคะ มีป่าเล็กๆหลังหมู่บ้านนะคะ อยู่บ้านตลาดเพิ่นเอิ้นกันว่าโนนหมอนะคะ ทั้งไทยทั้งลาวเหมือนเดิมนะคะแม่แม่ กินยังไม่หมดนะคะ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ คุณหญิงนะคะ น้องกำปั้นเขาเรียกพี่สาวเขาว่าคุณหญิงนะคะ ลมพัดเบาๆนะคะ อยู่ใต้ร่มเอ่อต้นขี้เหล็กนะคะ อยู่ในทุ่งนาเป็นตะยูกว่านะคะบอบห่อนแห้ง แซ่บบ่นุ่มนิ่มแซ่บบ่ ไก่เบิดยังน้อ หกตะกร้านี้รู้สึกว่าจะใช้เวลาถึงสิบนาทีนะคะ สำหรับสาวสวยนุ่มนิ่มของเรานะคะ นุ่มนิ่มสมชื่อเลยนะคะ น่ารักนิสัยดีนะคะ รักเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ น้องนุ่มนิ่มนะคะ แม้แต่กระทั่งกับคนนะคะ เขาไม่เลือกควานนะคะ ใครขี่ก็ได้นะคะ เด็กตัวเล็กๆขึ้นขี่ก็ได้นะคะ ถ้ารู้บังคับช้างไปซ้ายไปขวานะคะ ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ไปด้วยกันได้นะคะ ผู้หญิงเลี้ยงก็ได้นะคะ เดินจูงไปด้วยกันได้นะคะ นิสัยดีมากๆนะคะ น้องนุ่มนิ่มของเรานะคะ ยังไม่หมดอีกนะคะ กินไปเรื่อยๆจ้า ไม่ต้องรีบนะคะ อ้อยยังไม่หมดนะคะ ยังเก็บกินเรื่อยๆนะคะ สิเบิดยังน้อคุณหญิงน้อกินโดนแท้น้อ โอ้ยังไม่หมดนะคะ ยังเก็บเรื่อยๆอยู่นะคะ กินไปเรื่อยๆ คุณหญิง นั่นจะถึงสิบนาทีเหมือนน้องควานพูดจริงๆด้วยนะคะ อ้วนแล้วนะคะ เริ่มอ้วนแล้วเห็นไหมคะ สูงใหญ่หุ่นดีนะคะ เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่สามตันสามนะคะ ตอนออกทัวร์นะคะ แต่ตอนกลับมาจากทัวร์ยังไม่ได้ชั่งเลยนะคะ ว่าหนักกี่กิโลแล้ว อืมอืมเดี๋ยวเหยียบตะกร้าถอย เดี๋ยวเอาตะกร้าออกมาก่อนนะคะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาหยิบกินเองเลย หมดแล้วนะคะ ใช้เวลาสิบนาทีจริงๆด้วยนะคะ กินช้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ